วงดนตรีลูกทุ่งเพชรบุรี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ
ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ พญาครุฑพาหนะอันทรงฤทธิ์แห่งทิพยพิมานดลบันดาลนำดวงแก้วจากสวงสวรรค์อัญเชิญลงมาสู่ดินแดนสุวรรณภูมิเลื่องลือนามสยามประเทศในการอวตารเป็นพระมหาราชาผู้ทรงคอยขจัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ประสบกนิกรพระองค์ทรงเป็นดังร่มโพธิ์ทองของคนไทยทั้งแผ่นดินได้อาศัยร่มเงาอยู่อย่างมีความสุข จากวันนั้นจนถึงวันนี้ แปดสิบเก้า ปีแห่งพระชนมวารปวงข้าพระพุทธเจ้าต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระผู้ทรงเป็นดังล้นเกล้าเผ่าไทย
พระบารมีเป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวง จักรี ล้นเกล้าเผ่าไทยศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วงกังวล ดังหยาดฝนจะลงพื้นลา ถึงว่าดงหรือไพรพงทรงสู้ ดันดน ถึงกายมองมนแดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจ ชาวไทยทั้งพ้อง พอแสงเรืองรองผุดผ่องดังรุ่งโพ ใหญ่ พระบารมีเป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวง จักรี เหนือ สิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นขวัญมิ่ง พักพิงยามทุกข์ภัย มี ชาวไทยเห็นห่วงยิ่งกว่าดวงชีวี แม้ ใครคิดย่ำยี ใต้ ฝ่าธุลี ขอ พลีชีพ
ดุจแสงแรกแห่งอรุณอุ่นละไม ฉายสาดสว่างไสวทุกแห่งหน ลุแผ่นดินเหมือนน้ำทิพย์มิ่งมงคล ประชาชนสุขสันต์นิรันดร เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วงดนตรีลูกทุ่งพัชจุรีโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีในการดำเนินงานของท่านผู้อำนวยการโชคดีวิหกเหินขอร่วมเทิดพระเกียรติและถวายความอาลัยแด่องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผ่านการแสดงผลงานในบทเพลงลูกทุ่ง และสำหรับบทเพลงที่จบลงไปแล้วนั้นมีชื่อว่า ล้นเกล้าเผ่าไทย ซึ่งเป็นบทเพลงเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ผู้ครองแผ่นดินโดยธรรมหล่อหลอมดวงใจของคนไทยทั้งชาติให้เป็นหนึ่งเดียวกัน ผ่านผลงานการประพันธ์ของศิลปินแห่งชาติครูชลธีทานทอง และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป พวกเราขอร่วมรำลึกน้อมไว้อาลัยแด่องค์พ่อหลวงผ่านผลงานของศิลปินแห่งชาติครูชลธีทานทองกับบทเพลงฟ้าร้องไห้ ขอเชิญทุกท่านรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ยิ่งกว่าพระสุเมนโอนเอ็นลาน ยิ่งกว่าสิ้นตะวัน สิ้นจาน ชาย หน้า มืดดับอับแสง แรงมาลาย โลกธาตุแตกสลาย องค์หัว มี คน
แล้วบอกจากลูกไป จากไป ไม่เอ่ยคำลา แม้ ทำใจไว้ล่วงหน้า เวลา กลับ มา เสียงครวญครำไปทั่วควันคอ ความหม่นหมองครอบครองอยู่ทั่วไทย แม้ แต่ฟ้า ก็ยังร้องไห้ เหมือนรู้ใจ คนไทย เหนื่อยมานานนัก นานนัก ไม่ค่อยได้พ
กผ่อน พันยอดดอยร้อยทุ่งนาป่าดอนพ่อห่วงหา ทองพระสงฆ์นิกรของพ่อ ตั้งแต่นี้ต่อไป คงไม่ได้ เห็นหน้าพ่อ อีกหนอ ด้วยคนคุณพ่อ เป็นสะพานทอดรอ นำพ่อ สู่สวง สวรรค์ ขาดพ่อเหมือนเรือท่อหัก เราจงรักสามัคคีกันไว้ ทำตามคำสอนของพ่อ ชาติไทยก็เดินต่อไปได้ พ่อ คอยจับจ้องมองมา จากชั้นฟ้า สวรรค์ อาลัย ถ้า ลูกทุกคนรักพ่อ จงสานต่อตามรอยพ่อ ไป รักษาบ้านเมืองเอาไว้ รักษาบ้านเมืองเอาไว้ ให้พ่อภูมิใจ ว่าเป็นลูกพ่อ นับตั้งแต่นี้ต่อไป คงไม่ได้ เห็นหน้าพ่อ อีกหนอ ด้วยคนคุณพ่อ เป็นสะพานทอดรอ นำพ่อ
สู่สวงสวรรค์ เป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าวงดนตรีลูกทุ่งพัชรีโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรี
เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีนะคะ สวยงามทีเดียว ขอเชิญนักแสดงทางด้านหน้าเลยค่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าในห้องนี้จะรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยรู้สึกเหมือนตัวเองหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะคะ ค่ะเอาละค่ะก็เดี๋ยวเราลองมาฟังความคิดเห็นนะคะ จากคณะกรรมการกันดูค่ะ ก็คงจะขอเริ่มจากในเรื่องของดนตรีก่อนละกันนะคะ ขอเชิญอาจารย์จิตรกรเชิญค่ะ
ยัง ยังขนขนลุกไม่หาย ตั้งแต่ดูมาจากวงแรกถึงวงสุดท้ายแล้วก็น่าจะเป็นวงสุดท้ายที่ อ่า เหนือกว่าทุกๆอย่างทุกๆวงที่ผ่านมา เพราะฉะนั้น โดยเฉพาะเรื่องของดนตรี ในขณะที่มองไม่เห็นเพราะเมฆหมอกบังข้างหน้าเหล่านางฟ้าต่างๆก็ บดบัง และ มีป้ายคำสอนของพ่อล่องลอยไปบ้างในขณะที่ทุกอย่างล่องลอยอยู่แล้วก็จะมีเสียงดนตรี ประกอบ ผมว่ามันมันบอก พูดไม่ถูก พูดไม่ได้แล้วก็ตอนนี้ยังขนลุกหายบอกเลยแค่นี้ว่า สุดยอดครับ
ข คุณสุนทรนะคะเอาละค่ะคราวนี้เราลองมาฟังในส่วนของการร้องนะคะว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะก็ ค่ะขอเชิญครูหนุ่มนะคะเชิญค่ะ
จริงแล้ว อยากจะวิจารณ์วิเคราะห์นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเพลงสองเพลงนี้ เป็นการประพันธ์โดยศิลปินแห่งชาติเทวดาเพลง นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรบกวนนะครับเรียนเชิญคุณชลธีแล้วกันครับเพราะว่าสองเพลงนี้ท่านเป็นคนผู้ประพันธ์ครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาตไม่ออกความเห็นขอให้หนูเป็นคนคอมเมนต์เพราะผมเป็นคนแต่ง
โยนกันไปโยนกันมา
ขออนุญาตครับ
ให้ให้ให้ความเห็นลูกหลานสักนิดหนึ่งครับครู นิดหนึ่ง
No comment เนี่ย
นี่
ค่อนข้างได้ใจความนะคะ
แย่งผมพูดไปซะแล้ว ว่าจะเอาคำครูมาพูดก็ เคยเห็นน้องอายร้องนะครับมาหลายครั้งแล้วก็รู้สึกว่าน้องอายมีพัฒนาการนะครับจากที่ครูเคยสอนไปเคยแนะนำไปวันนี้น้องอายจัดเต็มเขาเรียกว่าจัดเต็มกว่าที่เคยเห็นนะครับวันนี้ได้หมดเรียกว่าได้ใจไปนะครับวันนี้อย่างที่บอกเหมือนวงเมื่อกี้คล้ายๆกันวันนี้น้องอายไม่แพ้ใครแน่นอนครับ
คุณครูค่ะคุณเทียมคะในส่วนของการแสดงเป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวก่อนนะน้ำตายังไหลอยู่เลย นะฮะ น้ำตายังไหลเหมือนพิธีกรนะครับ เหมือนเราไปอยู่เราไปอยู่ที่ไหนไม่รู้
ใช่ไหมคะ
ใช่ไหมแต่เราคงไม่อยู่ที่เดียวกันใช่ไหมฮะ เพราะเราคนสปีชีส์ใช่ไหมฮะโอเค เราเคยเจอ กับงานสวทมา ตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้ ภาพที่เราได้เห็น เราเคยเห็น ตุ้มจ่านกร้อง ที่เป็นแม่ทัพที่แข็งแรงมาก เราเคยเห็นน้องเต็มเทพมิตร ที่แข็งแรงสุดๆวันนี้เราเห็นอายครับ อายแข็งแรงมาก หนูเป็นเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นความภาคภูมิใจของบรรดาครูบาอาจารย์เพราะเราคอมเมนต์หนูมาตั้งแต่หนูหัดร้อง จนเห็นทุกวันนี้
ขออนุญาต
ครับ
ถ้าครูบาอาจารย์เขาไม่รังเกียจพ่อแม่ไม่รังเกียจ
ครับ
ผมจะเอาไปปั้น
โอ้ตบมือหน่อย ผมขอพูดนะ ถ้าครูบาอาจารย์และพ่อแม่น้องรังเกียจอ่ะไม่ใช่คน ชลธีเชิญขนาดนี้ นะฮะตัดสินใจกันเอาว่าจะก้าวเดิน ทางศิลปินกลับใครคุณรู้ว่าคนจีบเธอเยอะเธอมีสิทธิ์เลือกเธอเป็นเพชรเม็ดงามไม่ใช่เธอเลือกให้คนปั้น แต่เธอต้องเลือกว่าจะไปอยู่กับคนปั้นคนไหนให้เชื่อครูเทียมแต่ไม่เลือกครูเทียมนะเพราะครูเทียมไม่ชอบผู้หญิง อ่าตอนนี้ปั้นแฟ้มคุณมาอย่างเดียวนะฮะไปเลือกคนอื่นมองตาอ่านว่าหนูจะเลือกครูเทียมเสียใจนะฮะฉันไม่เลือกเธอ ครูชลธีเอ่ยปากท่านเป็นศิลปินแห่งชาติ เป็นเทวดาเพลง เรื่องเอา จะอยู่ค่ายใหญ่ที่นานแสนนานหรือจะอยู่ครูเพลงเทวดา เธอเลือกเอาชี้ทางจากครูเทียม สิ่งที่ได้เห็นครับเมื่อแม่ทัพแข็งแรงสำหรับโชว์ครูเทียมยืนตบมือให้เธอครับ
เรียกว่านาทีนี้เนี่ยน้องอายต้องเลือกแล้วนะคะ ว่าจะไปอยู่ทีมไหนใช่ไหมคะ เอ๊ะตอนนี้เราอยู่รายการอะไรกันแน่คะเนี่ย เอาละค่ะก็ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับทีมนี้นะคะ กับวงดนตรีลูกทุ่งเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีค่ะ